สำเร็จพี่น้อง มาเลยมาเลย นี่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เรียบร้อยพี่น้องพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มาพอกันอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ว่างก็มาป่าคือเก่าเนาะ เดินทาง บ่ว่างก็สิเลาะห้องขึ้นพี่น้องเอ้ย โอ้จักแม่งช่างพี่น้องเอ้ยเนาะ กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพอกันอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็เดินป่าอีกพี่น้องเอ้ย มาคนเดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่มี ทีมงานมาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่น ก็ไป ทางใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวหวังก็ลุยผู้เดียวแต่ว่าเพิ่นก็ ยังเดินป่าคือเก่าอยู่ ทีมงานเฮาก็ได้ แต่ว่าบ่าวหวังก็มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะไป ไปเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย ว่าสิมีหยังแหน่พี่น้องเนาะมื้อนี้ ไปพี่น้องเอ้ย มีนกพี่น้องเอ้ย มีนกเนาะกินหมากไหมพี่น้องเอ้ย มีลายเลยพี่น้องเอ้ย ตกลิ้นพี่น้องเอ้ย โอ้ฝนพี่น้องเอ้ย จังมันน่ากินยังเนาะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป ไปเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย เพราะมันมีลายโตด้วยพี่น้องเอ้ย บ่วางบ่ทันซ้ำพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย สำเร็จพี่น้อง มาเลยมาเลย นี่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เรียบร้อยพี่น้อง มานคัก ฮะพี่น้องเอ้ยไปต่อเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ เส้นทาง ทางนี้ค่อนข้างหกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาก็สิบุไปเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าห้องน้ำนี่มันเริ่ม มันเริ่มบกแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนาะเบิดเลย เบิ่งฮอยหมูพี่น้องเอ้ย มันลงมาทางพี่น้อง พี่ มีแต่ ฮอยเก่ามันได้นี่พี่น้อง ไปพุ่น พี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา เพราะว่ามันดุด ดุดตำหอพี่น้องเอ้ย มันหาดุดกินกระปูเนาะ เบิดเลยพี่น้องเอ้ย แป้นเบิดเลย ขนาดเลยความแป้น ทางมันขึ้นไปพี่น้องเอ้ยเนาะ มันจะเป็น ทางเฮาสิขึ้นไปนะพี่น้องเอ้ยนี่ ขึ้นไปเลยถึงพี่น้องไป พี่ มันดุดกินกระปู โอ้จะเป็นอัน ปลาเชาะพี่น้องเอ้ย ปลาไม่ชอดไม่เหี่ยเลยนี่ เห็นไหมโอ้ขนาดเลยพี่น้องเอ้ย แถวนี้ค่อนข้างแป้นเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแต่ ห้องมันนี่พี่น้องเอ้ย ห้อยมันมาแต่ผลเลย แป้นเลยแต่ผลเนาะ เพราะว่าห้อยมันลงเลยพี่น้องเอ้ย ห้อยมันลงมาแต่ มันเป็นของง่ายนี่ เนาะอยู่ถึงมันจะเป็นอัน เป็นบุงเนาะพี่น้องมันจะเป็นอันน้ำค่ำ เป็นน้ำค่ำอยู่ถึง มื้อนี้ก็ลมแห้งแห้งพี่น้อง เบิ่งแต่มัน มันมาดุดนี่พี่น้อง ขนาดเลย หมูป่า ลงหลายขนาดเลย นี่เนาะ ค่อนข้างมันจะหกแน่ ตาม ตามป่า เอาสิเลาะขึ้นไปพี่น้อง นกพี่น้อง นกหองเนาะอยู่นี่ ฟังเสียงมีแต่เสียงนกพี่น้องเลย อยู่ป่าอยู่ดงเนาะ มีนกพี่น้อง นกเจาะไหมเนาะ เพราะว่ามันหาเจาะ ไหมหากิน นอนพี่น้อง นอนในไหมพี่น้อง ตัวนี้เป็นหน้าผาพี่น้อง จะขึ้นไปถึงพี่น้องเลย โอ้แถวนี้ นกนกเจาะ <coughs> นกเจาะไหมพี่น้องเนาะ แปดเลยพี่น้องไอ้พุ่น เห็น พี่พี่น้อง โอ้ มันเห็ดมุนมุนเบิดแทน ด้นแล้วเนาะบ่ได้มาพี่น้อง เนาะค่อนข้างหกเลย บ่าวหวังก็บ่ได้มาดนพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ปลากล้วยเบิดพี่น้อง ขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแนว มีแนวมากัดพี่น้องเอ้ย เบิ่งดินี่ มีแนวมากัดเลยเบิด พี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งทางไปพี่น้องเอ้ย แป้นเบิดเลย ขนาดเลย นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแต่ทางนี่เนาะ พี่มันไปพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ แป้นลีพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปถึง ขนาดเลยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวหวังก็เลาะมาตั้งไกลเลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นจนชุดเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันหก บ่าวหวังบ่เป็นไปพี่น้องเอ้ย ก็เลยมานั่งอยู่นี่ ได้ประมาณอยู่ สองชั่วโมงพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวหวังนั่งอยู่นี่ แต่ว่าบ่เห็นวีแววหยังพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฮอยหมูก็มีแต่ฮอยเก่าๆพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าหาฮอยใหม่มันก็ถึงยากแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวหวังมามื้อนี้ก็โอ้ย คือว่าสิพอพี่น้องเอ้ยเนาะ ลุย คนเดียวเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็บ่บ่พอหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าก็ยัง สิลุยใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสิเป็นจังได อ่าพี่น้องเอ้ยก็พากัน ติดตาม ทางช่องบ่าววังในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะบ่าววังก็ขอลา พี่น้อง อย่างซำนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยจังพ้อกันใหม่ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี